จากกรณีเรื่องราวดราม่าค่ะที่นางแบบชื่อดังยุค 90 อย่างคุณลูกหมีรัศมีได้ออกมาแฉดาราช่องดังซึ่งเป็นดีกรีนางงามมีชื่อย่อว่าปอปาและมีสามีเป็นนักการเมืองค่ะมายืมเงินเธอและไม่ยอมคืนเงินจำนวน 2 ล้านบาทแถมยังมีการจ่ายเช็คเด้งมาให้จนกลายเป็นข่าวใหญ่โตไปก่อนหน้านี้ค่ะโดยทางด้านคุณลูกหมีค่ะได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองได้รู้จักกับดาราคนดังกล่าวและมีความสนิทสนมเชื่อใจเพราะว่าเขาค่ะเป็นคนน่ารักและภาพลักษณ์ก็คือพูดจาดีมีความน่าเชื่อถือที่ผ่านมาค่ะคุณลูกหมีก็บอกว่าตนเองค่ะเคยได้ให้เขาเนี่ยยืมเงินหลักแสนบาทแต่ก็ยืมแล้วก็คืนมาตลอดจนกระทั่งเมื่อวันที่ 2 มีนาคมได้มาขอยืมเงินและอ้างว่าต้องไปทำธุรกิจเกี่ยวกับกระเป๋าแบรนด์เนมจำนวน 2 ล้านบาทและมีการทำสัญญากู้ยืมโดยคิดเงินดอกเบี้ยตามกฎหมายร้อยละ 15 และมีกำหนดคืนวันที่ 31 มีนาคมแต่เมื่อถึงกำหนดวันคืนเงินค่ะทางด้านดาราปอปากลับบ่ายเบี่ยงและอ้างเหตุผลต่างๆนานาขอเลื่อนมานับ 10 ครั้งค่ะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าทางด้านคุณลูกหมีค่ะยังบอกอีกว่ามีคนทั้งในวงการและนอกวงการที่โดนดาราปอปาเนี่ยถูกยืมเงินในลักษณะเดียวกันพร้อมกับบอกค่ะว่าแม้ว่าคู่กรณีค่ะจะมีสามีเป็นนักการเมืองแต่ว่าตนเองก็ไม่กลัวเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดแต่อีกฝ่ายควรละอายใจและยอมลดหน้านำเงินมาคืนตนเองส่วนสามีของคู่กรณีค่ะจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่กับเงินที่ยืมไปค่ะทางด้านคุณลูกหมีบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนและออกหมายเรียกค่ะและในเวลาต่อมาค่ะในรายการเรื่องใหญ่ทางช่องวันค่ะได้มีการเปิดเผยว่าทางรายการค่ะได้มีการติดต่อทางคู่กรณีของคุณลูกหมีอย่างดาราปอปาแล้วโดยทางด้านดาราปอปาค่ะได้บอกว่าจริงๆแล้วค่ะคนที่มากู้เงินเนี่ยไม่ใช่ตนเองเป็นเพื่อนของตนเองและตนเองเป็นแค่คนค้ำประกันให้เท่านั้นส่วนสาเหตุที่มาค้ำประกันให้เพื่อนค่ะเพราะว่าตนเองก็โดนเพื่อนคนนี้ยืมเงินไปแล้วหลายล้านเหมือนกันและเพื่อนก็จำเป็นต้องใช้อีก2ล้านเพื่อไปหมุนและบอกว่าถ้าได้เงินคืนเมื่อไหร่จะเอามาคืนรวมถึงค่ะทางด้านดาราปอปาเขาก็บอกว่าตัวเขาค่ะถูกโกงค่าที่ดินไป50ล้านบาทตอนนี้แจ้งความอยู่ทำให้ไม่มีเงินมาคืนคุณลูกหมูพร้อมบอกว่าไม่คิดโกงไม่คิดหนีถ้ามีจะใช้คืนทั้งหมดแน่นอนและล่าสุดค่ะทางด้านคุณลูกหมีรัศมีค่ะได้ออกมาสวนกับทางด้านดาราปอปาค่ะหลังบอกว่าตนเองค่ะโดนโกงที่ดินไป50ล้านบาทจนไม่มีเงินมาคืนทางด้านคุณลูกหมีโดยทางด้านคุณลูกหมีค่ะได้บอกว่าเดี๋ยวลูกหมีเล่าเรื่องที่ดินของพี่ปอปาให้ฟังในรายการแฉวันจันทร์ที่ 17 ค่ะติดตามกันนะคะถ้าพี่ปอปาจ่าย2ล้านวันนี้ก็จะไม่เล่าให้บานปลายค่ะพี่ลองคิดดูว่าจะเอายังไงเอาเป็นว่าค่ะเรื่องราวนี้คงต้องบอกเลยค่ะว่ายังไม่จบง่ายๆจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว